พระอาทิตย์ ทำอะไรอยู่เหรอ
ทำกับข้าวมั้ง
ไม่ตลกละฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นนายนะ
โอ้ยจะโกรธเลยต้นข้าวผมแซวเล่นนิดเดียวเอง
นี่พระอาทิตย์นายจำได้ไหมว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะถึงวันสำคัญแล้ววันนั้นมันคือวันอะไรติ๊กตอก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 
วันสำคัญวันสำคัญ ผมรู้แล้ว
วันอะไรเหรอ
วันหวยออกไง
ไม่ใช่สำคัญกว่าหวยออกอีก
โหสำคัญกว่าวันหวยออกอีกอืมง่ายนิดเดียวเอง
วันอะไรเหรอ
วันเลือกตั้งสสไง
โอ้โหวันเลือกตั้งมันก็สำคัญแต่ว่าวันนี้มันสำคัญเหมือนกันคิดดูดีๆสิ
วันสำคัญพอๆกัน วันเช้งเม้งไง
ไม่ใช่
วันเข้าพรรษา
ไม่ถูก นี่นายจำไม่ได้จริงๆเหรอเนี่ยโอ๊ยไม่คุยกับนายได้แล้วไอ้คนบ้าไอ้คนสมองฝ่อ
อุ้ยต้นข้าวต้นข้าว โอ้ยงอนอีกแล้วนะต้นข้าว
ลืมวันเกิดต้นข้าว หือ
ใช่
ผู้ชายก็เป็นอย่างนี้นะ ตอนคบกันใหม่ๆวันอะไรก็จำได้หมด พออยากคบกันไปนานๆวันเกิดเรามันยังจำไม่ได้เลย
โอ๊ยนี่จะมาระบายอารมณ์ใส่หัวเราไปทำไมเนี่ย
อ้ำขอโทษอ่ะ อ้ำแค่รู้สึกว่าอ้ำกอดพระอาทิตย์ใจต้นข้าวอะโยมเบ
ฮะนี่โกรธจะตาเลยแล้วเนี่ย ต้นข้าวอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้นเลยนะ จากประสบสุพรรณของฉันเนี่ย
ประสบการณ์
นั่นแหละก็มันมากกว่าประสบการณ์ ที่นภัสสรเนี่ยนะก่อนที่จะไปมีแฟนคนใหม่เนี่ยก็ไม่เคยจำงานวันเกิดของลมเพได้งานวันแต่งงานงานวันสำคัญไม่เคยจำได้เลยจริงๆนี่ถ้าเป็นลมเพนะ ลมเพเลิกแล้ว
นี่เธอหมายความว่าพระอาทิตย์เขาจะทิ้งฉันไม่มีใหม่งั้นเหรอ
เฮ้ย ต้นข้าวอย่าบอกนะว่าพระอาทิตย์แอบไปมีกิ๊กกับใหม่เจริญบุระ
จะบ้าเหรอไปถึงมีแฟนคนใหม่ไม่ใช่ ที่ใหม่เจริญปุระนี่พี่บ้าหรือพี่ติ้งต้องเนี่ย
ก็ยังลังเลอยู่อ่ะ
โอ้
ต้นข้าวแต่แก้วว่านะพระอาทิตย์เขาไม่คิดจะทิ้งต้นข้าวหรอก
อ่ะแต่ลมเพเขาบอกฉันว่า
อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับลมเพสิคนเราไม่เหมือนกันหรอกนะที่ลมเพถูกทิ้งอ่ะก็เพราะว่าเขาเป็นแบบผู้หญิงบ้าบอผงผางอ่ะติ๊งตองด้วย
นี่แก้วเธอหลอกด่าฉันเหรอยะ
ไม่ได้หลอกด่าแค่อยากให้ต้นข้าวเขาสบายใจอ่ะ
ก็แล้วไป
แต่โซ่ว่าการที่แฟนเราอ่ะลืมวันสำคัญสำคัญของเราเนี่ยนะยังพอให้อภัยได้ตราบใดที่เขายังไม่ลืมว่าเราเป็นคนสำคัญของเขานะพี่ต้นข้าว
เออโซ่โซ่ที่โซ่พูดหมายความว่าไงอ่ะอ้ำงงอ่ะช่วยยกตัวจุ่นให้ฟังหน่อยได้ไหมตัวอย่าง
ตัวอย่าง
ถ้าพูดถูกจะฮาไหม
อย่างเช่น ติดเนี่ยจำวันเกิดโซ่ไม่ได้เลยสักปีหนึ่งแต่เวลาเราไปกินข้าวด้วยกันเนี่ยนะ ติดก็จะแต่ของดีๆเนี่ย ยื่นมาให้ในจานโซ่ แล้วเวลาที่ข้ามถนนเนี่ยนะ ติดเขาอ่ะก็จะเอาตัวเองมาบังโซ่ ในด้านที่รถวิ่งเข้ามา และที่สำคัญเนี่ยนะ วันที่โซ่รู้สึกเสียใจท้อแท้ผิดหวังอ่ะ ติดอ่ะก็อยู่เคียงข้างโซ่เสมอเลย
โอ้โห perfect อะ อยากได้แฟนแบบนี้มั่งจังเลย ขอติดได้ไหมอะโซ่ พี่ขอติดนะโอ้ยไหวอะ
จะบ้าเหรอ คนนะไม่ใช่ลูกหมามาขอกันง่ายๆอ้าวนี่
ก็อยากได้อะ ขอติดได้ไหมอะ นะ
ใครจะให้
เซอร์ไพรส์วันเกิดให้ต้นข้าว ใช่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 เนี่ยต้นข้าวนะ คนนึกว่าผมอะลืมวันเกิดเขา แต่ผมไม่ได้ลืม ผมกะจะจัดงานเซอร์ไพรส์ให้เขา แต่อยากให้ทุกคนช่วยหน่อยว่าผมควรจะจัดงานแบบไหนดี
คิดดี
ห้ามทุกคนแล้วพระอาทิตย์เอ๋ย ในแถนะ ในฐานะที่พี่เคยทำเซอร์ไพรส์ให้เจ๊เป็ดจนน้ำหูน้ำตาไหลพรากมาก่อน
โอ้โห พี่อ่านทำยังไงอ่ะเจ๊เป็ดเขาถึงดีใจจนน้ำหูน้ำตาไหลออกมาเลยบอกหน่อยดิบอกหน่อย
พี่ยิงแก๊สน้ำตาใส่เจ๊เป็ด
โอ้ย
อย่างแรก
ไปนั่งนั่งนั่งเลย นี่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 ประทานโทษ นี่พี่บ้าหรือพี่แก่ฮะสมแล้วที่รับจ็อบไปขายหมูปิ้งเนี่ย เดี๋ยวก็เจ๊งหรอก นี่ พี่จะไปสลายม็อบหรือจะไปเซอร์ไพรส์เมียกันแน่อาทิตย์เอาวิธีของพี่เวกดีกว่า รับรองนะ ต้นข้าวต้องชอบ เพราะเซอร์ไพรส์แน่ๆ
เซอร์ไพรส์
ไปเรียนหนังสือป่ะ
จริงกับพี่ผมทำยังไงดี
จัดงานปาร์ตี้
อาหารก็ต้องเป็นสปาเกตตี้
แล้วก็ต้องมีโคโยตี้
พอแล้วพอแล้วพอแล้วโคโยตี้อะไม่เอา ถ้าผมมีโคโยตี้ปั๊บนะต้นข้าวเนี่ยต้องฆ่าผมแน่เลย เออพี่นัท
ฮะ
ช่วยผมหน่อยดิมีไอเดียอะไรบ้างไหม มีสิ
เอออยากจะได้เซอร์ไพรส์แบบว่าเล็กหรือใหญ่
เออมีหลายอย่างเล็กหรือใหญ่เอาแบบ กลางๆอ่ะพี่
กลางๆแล้วอยากได้เซอร์ไพรส์แบบราคาถูกหรือว่าแพง
ไม่มีแล้วแต่ราคา
สมเหตุสมผลสมเหตุ
แล้วอยากได้แบบไทยหรือว่าอินเตอร์ดี
เออแบบฝรั่ง
อะไรก็ได้อะไรก็ได้
เออแล้วอยากได้แบบเออ
โอ้โหเดี๋ยวผักไอ้ท้องใจเย็น
นี่บอกว่านี่พระคุณเอ๋ยอย่าลีลาให้มันมากกันนัก
ก็จะบอกอยู่นี่ยังไงล่ะครับ
บ้าไปแล้ว
พี่พระอาทิตย์นายต้องทำในสิ่งที่ต้นข้าวไม่เคยเห็นมาก่อน
อย่างเช่นอะไรอ่ะ
ก็อย่างเช่นการทำ planking ท่าแกล้งตายไงเล่า
planking
งงงเดี๋ยวทำให้ดู
ไม่มีของใหม่เลย
เขากำลังฮิตกัน
เฮ้ยจริงเหรอ
เออนี่
เป็นไงเป็นไง
โอ้โห
นี่ถ้ายังเขียดโดนรถทับมันใช่แพงกุ้งแพงกิ้งอะไรที่ไหนเล่า
เขากัน
ไม่ต้องพูดเลย
พี่พี่ท่านี้ผมทำไม่ได้มันน่าเกลียดเกินไปอ่ะไม่เอาวิธีนี้ไม่ work อย่างแรง
เฮ้ยพี่พาทิตย์ เอาแบบที่ผมทำให้โซ่ป่ะ
ทำให้โซ่ยังไงอ่ะ
ร้องเพลงพี่ เฮ้ย ร้องเพลง
ร้องเพลง
หายใจยังเพี้ยนเลยนะเนี่ย
ดีดีดีผมชอบชอบเลย
เหรอ
ต้องเพลงนี้เลยพี่ โซ่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง โอ้เป่าห่วงห่วงติดแต่หลังมือยังนอนเปล
ว้าวเฮ้ยเปเปอร์อะไรเนี่ย
นี่ติดติดร้องเพลงนี้ให้โซ่เหรอ
ใช่ครับ
ทำนองมันคุ้นๆนะ
โอ้มันต้องคุ้นดิน้องพระอาทิตย์ก็ที่มันเพลงค่าน้ำนมนี่โอ้ยนี่เพลงนี้ดีกว่านะเชื่อพี่เวกรับรองต้นข้าวต้องชอบแน่ๆ
เหรอพี่เหรอพี่
ฟังเลย เป็นยังไงแล้วก็นอกความหักเป็นยังไงแล้วก็นอกความหักผมเคยหอมเคยกอดเคยกอดเห็นหน้าหัวใจสัญญาไว้เคยหมั่นเคยหมายสัญญาไว้เคยหมั่นเคยหมายพี่ต้น
ยังแค่ยังชอบ โอ้ยอะไร
ตีหน้าแบนเลย
แบนอยู่แล้ว
นี่นี่พี่พี่ ผมว่าเพลงมันยากไปอ่ะผมร้องไม่ได้อ่ะ
นี่เคยอยู่ซันฟานไง
โอ้โหสันฟานเลยเหรอ
พระอาทิตย์ถ้าเพลงง่ายๆต้องเพลงนี้เลย
อย่านะ
หนูมาลีกินลูกแมวเมียวกินแมวเมียวกินแมวเมียวหนูมาลีกินลูกแมวเมียว
อะไรฮะ นั่งนั่งนั่ง พระอาทิตย์ครับอย่าไปฟังพวกไร้สาระอุจจาระปัสสาวะ มาฟังเศษสวะแบบพี่ดีกว่า เพลงละนี่พี่กันกองเอาไปเซอร์ไพรส์ให้แฟนได้เลยเพลงเพลงนี้
โอเคโอเค
ตั้งใจฟัง รักนะคะคนดีของฉันเจอวันไหนก็รักเพียงเธอ อยากบอกว่ารักเธอที่สุดรักนะคะ
โอ้ยเพลงเขาดีขนาดนี้ร้องแต๋วแตกเลยนะให้เพลงแต๋วจ๋าแต๋วจ๋า
แต่ผมว่าเพลงนี้ดีเลยนะผมชอบเลยอ่ะ
ออกรายการด้วยเพลงเพลงนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันว่านะ มันต้องมีเต้นด้วย มันถึงจะเซอร์ไพรส์
เป็นความจริงแล้ว
ที่เซอร์ไพรส์ที่ดีต้องเต้นด้วยอ่ะพี่
ถูกต้องเดี๋ยวจะโชว์ step เต้นให้ดู
เดี๋ยวนี่กีตาร์
พี่เวโชว์โชว์โชว์เลย
ขอเพลงแบบว่าเพราะๆมันๆดังๆหน่อย
จัดให้เลย
มา
ลมบ่ใจลมบ่ใจดูสิเธอมาเธอใจลมบ่ใจลมบ่ใจ โธ่เพลงเพลงใหม่และซิงเกิลใหม่ล่าสุด
เพลงใหม่บ้าเลย
อุ้ยนักร้องสุพจน์
โอ้โหนักร้องตายไปถึงไหนไม่รู้ เพลง
เพลงนี้มันมันมัน
ไปเดือดร้อนแกครับผมผมด่าเพลง
ไม่ อยากจะได้เพลงที่สนุกกว่านี้
อยาก
เอาที่แบบติดหูติดหูอะไร
ได้เป็นสิบล้านเลยนะ
เออ
สิบล้านสิบบาท ฟัง
เพลงบ้าอะไรขายสิบบาท
พร้อมแล้วพร้อมแล้วเขาเปลี่ยนปกแล้วตอนนี้
ฟังเลยเต็มตัวเต้น
อ้าว
ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่เสียตา ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่เสียตาดูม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 า
พี่ก็ให้หลบหลบให้หลบไปเลยอ่ะ
เฮ้ย ไอ้วะ เฮ้ยตื่นดิ
นี่ทำอะไรกันอ่ะ
ต้นข้าวกลับมาแล้วครับคือวันนี้ทุกคนเขาแวะมาคุยกับผมอ่ะ
อ่ะ แล้วสงบเป็นไรอ่ะ
สงบอะเออสงบเขาเขาหลับไปเขาหลับง่วง หลับหลับหลับ
แล้วตกลงว่านายจำได้หรือยังวันสำคัญที่ฉันถามนายคือวันอะไร
จำได้แล้วจ้ะ
วันอะไร
วันเกิด วันเกิดแพนเค้กนางเอกช่องเจ็ดไงถูกต้องไหม
โอ้โห หน้ายาวเลยอะ หน้ายาวอยู่แล้ว
หมากับแมวเนี่ยหายไปในซอยเราอะโดนปอบจับไปกินก็ได้
ถ้าเกิดในซอยเราเนี่ยนะมีปอบขึ้นมาจริงๆคิดว่าใครอ่ะน่าจะเป็นปอบมากที่สุด
เฮฮาหน้าซอย